จุดไฟขึ้นกลางกรุงเทพมหานครมึงอยากจะดูเพลิงที่ลมลุกโชติช่วงขึ้นสู่ท้องฟ้ามึงอยากเห็นประเทศไทยมีควันพวยพุ่งเหมือนภูเขาไฟระเบิดที่ไอซ์แลนด์หรืออย่างไรมึงบอกมา ในท่ามกลางผู้คนที่รักสันติอหิงสา แต่พลังจะมิได้ด้อย กว่าคนพาลสันดานหยาบ พลังของคนที่รักสันติอหิงสาจะมิได้ด้อยกว่าไอ้พวกมหาโจร พลังของคนรักสันติอหิงสาสวมใส่เสื้อแดงจะมิได้ด้อยกว่าพลังของไอ้ทรราชอภิสิทธิ์สุเทพอย่างแน่นอน พร้อมไม่พร้อมพี่น้อง สู้ไม่สู้พี่น้อง เราพร้อมที่จะสู้กับมัน ไปด้วยกันสู้ด้วยกันและเราจะชนะด้วยกันพี่น้อง ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ท่านประธานนปชแดงทั้งแผ่นดินนะครับ ท่านประธานวีระมุสิกพงศ์ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับขณะนี้ได้รับแจ้งข่าวจาก จังหวัดนครพนม ขณะนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนครพนม พี่น้องเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยร่วมชุมนุมอยู่กว่าหนึ่งหมื่นคนครับพี่น้องที่เคารพนะครับ และขณะเดียวกันนี้ พี่น้องเราที่ภาคอีสานอีกจังหวัดหนึ่งก็คอย standby เผื่อว่าผีมันจะเข้าสิงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอีก เลยกันเหนียวไว้ก่อน จังหวัดยโสธรมีการชุมนุม standby อยู่ สามพัน คนครับพี่น้องครับ ในขณะที่จังหวัดอุบลราชธานี ขณะนี้พี่น้องร่วมหกสิบคันรถบัสเดินทางมาร่วมกับพี่น้อง พี่น้องครับ คุณหมอที่รักความยุติธรรมแต่ขอสงวนสิทธิ์ที่จะบอกชื่อ เพราะเดี๋ยวจะถูกรังแก คุกคามจากอำมาตย์ ที่เป็นโรคกลัวน้ำมันนะครับ บอกว่า ขอให้กำลังใจเสื้อแดงทุกคนในคุณหมอนะครับ ชื่นชมและศรัทธาในอุดมการณ์ และจิตวิญญาณของท่านจริงๆด้วยรักและจริงใจฝากเงินมาให้หนึ่งหมื่นบาทครับพี่น้องครับ คุณน้ำชื้นจันทร์สว่าง ให้มารับกระเป๋าบัตร ที่เวทีด้วยนะครับ พี่แอ๋วพี่ต้อยที่มาจากสระบุรีให้กลับไปที่เต็นท์ รถกำลังจะออก พูดถึงเรื่องรถเรื่องราก่อนที่จะออกไปไหนมาไหนช่วยตรวจสอบดูแลหน่อยนะครับพี่น้องเพราะช่วงนี้หมามันกำลังบ้ากัดไม่เลือกครับ ไอ้หมาบ้าเนี่ยผมเคยถามเขาเหมือนกันที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องหมา เขาบอกว่าหมานี่มันแปลกนะ มันบ้าแล้วมันยังไม่จับไม่กัดเจ้าของมันนะขนาดว่ามันบ้าเต็มที่นะ แต่อภิสิทธิ์มันบ้ากัดได้กระทั่งเจ้าของประเทศมันเร็วกว่าหมาสิ หมาบ้าไม่กัดเจ้าของ แต่หมาบ้าพันธุ์ใหม่พันธุ์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเที่ยวไล่กัดเจ้าของประเทศตายไปยี่สิบกว่าคนแล้วครับ คุณจันทราคำศิลป์ตอนนี้น้องแหม่มเจ้าตามอยู่สองวันแล้วเป็นห่วงเป็นยังไงก็ให้แสดงตัวตนด้วยนะครับ คุณแป้งวงอาสาอาสามาช่วยชาติสามอาทิตย์แล้วยังไม่กลับญาติเป็นห่วง ติดต่อทางบ้านบ้านอยู่สมุทรสาคร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ แปด สาม ครับพี่น้องครับ ค่ำคืนนี้เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งครับพี่น้อง ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ มาบำรุงขวัญมาให้กำลังใจมาเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับเรา ครับไม่ใช่ใครอื่นครับ ท่านคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรี ท่านคือรองรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ท่านคือพันเอกดรอภิวรรณวิริยชัยครับพี่น้องครับ
พี่น้องเสื้อแดงที่เคารพครับ ท่านประธานวีระก็มาแล้วรองประธานอภิวันต้องตามมาด้วย วันนี้ผมมาพร้อมกับถุงฮะ เมื่อเย็นไปเป็นประธานงานฌาปนกิจศพ วีรชนคนเสื้อแดงธวัฒนชัยกลัดสุขมาครับ แล้วตอนค่ำไปสวดพระอภิธรรม วีรชน สมิงแสงเพชรที่วัดสมรโกฏมาครับ ในระหว่างสวดพระอภิธรรม ท่านพระครูประหลัดสมพงษ์แห่งวัดสมรโกฏ ท่านเทศด้วยการแลเพราะจับใจครับ ท่านแลถึงความโหดเหี้ยมของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ ท่านแลถึงความเสียสละของนปชแดงทั้งแผ่นดินครับ พี่น้องชาวนนทบุรี จึงได้ติดกัณฑ์เทศ พระครูประหลัดสมพงษ์ ท่านรับแล้ว ส่งมอบให้อดีตนายกสมชาย วงศ์สวัสดิ์ ท่านนายกสมชายรู้ว่าผมจะมาขึ้นเวที ก็มอบผมมาให้นปชต่อขอเชิญ วิภูแถลงมารับกัณฑ์เทศจากพระครูประหลัดสมพงษ์ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสามพันกว่าบาท แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือท่านฝากมาบอกพี่น้องแดงทั้งแผ่นดินว่า พวกเรา เป็นผู้ที่เสียสละต่อชาติบ้านเมือง ธรรมะ ย่อมชนะอธรรม ประชาธิปไตย ย่อมชนะเผด็จการ ขอย้ำอีกครั้งต่อบรรดาสื่อมวลชน มีพลเอกท่านหนึ่ง ในสอช ฝากมาถามสื่อมวลชนทุกช่อง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ว่าพรกฉุกเฉินแล้วการที่เสื้อเหลืองไปชุมนุมผิดหรือไม่ ก็แล้วทำไมตำรวจไม่ออกหมายจับพลตรีจำลองล่ะ ทำไมตำรวจไม่ออกหมายจับสุริยะใสล่ะ ออกแต่ยี่สิบสี่แกนนำไม่มีใครเขากลัวมึง พี่จำลองที่เคารพครับ ผมพันเอกอภิวันวิริยชัย รุ่นน้องที่เคยเคารพรักพี่ และพี่ก็เคยให้ความเมตตา ที่พูดได้อย่างไรจะเอาม็อบเสื้อเหลืองมาฆ่าเสื้อแดง ที่